สวัสดีครับวันนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับพระสูตรที่เคยนำไปเล่าให้ฝรั่ง ฟังนะครับ แล้วก็ฝรั่งเขาก็ชื่นชอบกันมาก เป็นพระสูตรเกี่ยวกับ ทีฆนขมานพนะครับ ซึ่ง ไป ประลองปัญญากับพระพุทธเจ้า ก็คือไปถามปัญหา คนมาทั่วแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีใครตอบได้ ก็คือชนะมาตลอดนะครับ วันหนึ่งก็ไป เฝ้าพระพุทธเจ้าที่ถ้ำสุกรขาตานะครับ แล้วก็เป็นที่ที่พระสารีบุตรเนี่ย ปรนนิบัติพระพุทธเจ้าอยู่ ทีฆนขมานพเข้าไปก็มีการสนทนาตามธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ ยืนอยู่ที่ควรส่วนข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เอ่ยขึ้นมาว่า อะไรอะไรก็ไม่เหมาะกับฉัน พระพุทธองค์ก็ ตรัสตอบหลังจากนั้นว่า ดีแล้วถ้าอย่างนั้น คำพูดของท่านก็ไม่เหมาะกับท่านเหมือนกัน ฝรั่งในหัวเราะกันคลื่นเลยในรถนะหัวเราะกัน ท้องคัดท้องแข็งนะครับ แล้วก็มี ฝรั่งอเมริกันคนหนึ่งนะครับ ก็ตะโกนออกมาจาก เบาะหลังรถบัสตะโกนออกมาแบบ สุดเสียงอ่ะ ตะโกนแบบสะใจอ่ะตะโกนออกมา อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ฝรั่งคนนี้ก็ ผมไม่เคยลืมหน้าเขาเลยจนถึงปัจจุบันแม้กระทั่งชื่อนามสกุลครับเพราะว่า ตอนหลังเราก็ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook แล้วก็มีการ ไถ่ถามทุกสุขกัน ตลอดนะครับ ก็คือ ปีละครั้งสองครั้งก็คือมีการถามทุกสุขกันอยู่นะครับ ปีใหม่อะไรก็มีการ สวัสดีปีใหม่ทักทายกันนะครับ ช่วงคริสต์มาสอะไรก็ มีการ ส่งความปรารถนาดีต่อกันนะครับ ก็ นำมาเล่าให้ฟังกันเพลินๆนะครับ เป็นเกร็ดที่ว่า พระสูตรเนี่ยแม้กระทั่งว่า มีอายุ เป็น 2,000 กว่าปีแล้วเนี่ยก็ยังใหม่ ไม่มีคำว่าเก่านะครับ ถ้าคิดในมุกของ ความตลก มันก็ยังตลกมาจนถึงปัจจุบันจนถึง 2,500 กว่าปีนะครับ ก็ยัง ไม่เสื่อม ความขลังหรือว่า คนสมัยปัจจุบันเนี่ยก็ยังเก็ตในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 2,600 ปีที่แล้วนะครับ ก็นำมาเล่าให้ฟังกันเพลินๆนะครับ เพื่อจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ